เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่รักนะครับมีอยู่กับผมแบงค์กับ Game NFT Cropbytes ก็ในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนๆกลับกันมาอีกแล้วนะครับกับเกม Cropbytes เกมในมือถือสายฟรีก็เล่นได้นะเพื่อนๆก็ห่างหายไปนานเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะผมก็เพิ่งนึกถึงแล้วก็เอ้ยเข้ามาดูซะหน่อยนะครับว่า NFT ในเนี้ยของผมจะเป็นยังไงบ้างก็อันนี้เป็นฟาร์มของผมนะครับมีต้น แอปเปิลนะครับทั้งหมดเจ็ดต้นนะครับแล้วก็มีเจ็ดแปลงนะก็ปลูกบ้างไม่ปลูกบ้างนะครับในเรื่องของตัวเกมนะครับมันก็จะมีแต่มีแต่ของตัวตลาดเทรดมีอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆเราสามารถบริหารได้นะครับแต่สมมุติถ้าเราบริหารผิดอ่ะเพื่อนๆเราจะติดลบนะก็ตอนนี้คือถามว่าผมติดลบไหมก็ติดถือว่าติดลบนะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวสัตว์ NFT ของผมเนี่ยมันไม่ผลิตไข่นมแล้วก็อ่าเออน่าจะเป็นนมอ่ะไข่กับนมให้นะครับผมก็ต้องใช้ในเรื่องของตัวการปลูกแอปเปิลนะครับเออแล้วก็การปลูกพวกข้าวโพดนะครับเอาไปเป็นให้อาหารวันนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวสายฟรีด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถมาเล่นกันได้นะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงสายฟรีก่อนเลยนะครับเมื่อเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับสายฟรีอ่ะสามารถมาแข่งขันตกปลาได้นะในเรื่องของการตกปลานะครับเพื่อนๆจะได้ในเรื่องของตัวรางวัลนะครับรางวัลโดยรวมอ่ะจะอยู่ที่เอ่อเท่าไหร่หกร้อยนะครับแต่ที่หนึ่งจะอยู่ที่สามร้อยนะเรามาดูตรง อ่ะอันนี้คือวิธีเล่นนะครับโอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผม อ่าตกให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวออกไปนะอันนี้ผมกดผิดนะครับนี่อันนี้คือการตกปลาถ้าเราได้ปลาตัวใหญ่นะครับมันจะ เอ่อได้ในเรื่องของตัวแต้มเยอะนะครับนี่อันนี้คือห้า point นะครับเราก็เก็บไว้อ่ะเดี๋ยวนี้ผมขอออกก่อนนะเราสามารถเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับนี่นะ เออสามารถเล่นได้ยาวๆเลยนะครับอันนี้เป็นเงินรางวัลนะครับอ่า dashboard ตอนนี้สกอร์ที่หนึ่งนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเพื่อนๆก็คือคนเนี้ยกับคนเนี้ยเท่ากันเห็นไหม เออเท่ากันเลยนะครับแปลว่าคนเนี้ยเขาจะได้สามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะเงินรางวัลนะครับเงินรางวัลรวมหกร้อยบาทเดี๋ยวเราเรามาดูรางรางวัลกัน เนี่ยนะครับรางวัลโดยรวมอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับแต่สมมุติถ้าเราได้ที่หนึ่งล่ะเราจะได้อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยนะครับ ก็มาเล่นกันได้นะเวลาเหลืออีกสิบสองชั่วโมงนะครับในเออคือแบบหนึ่งวันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะหนึ่งวัน ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆมาแข่งกันได้อันนี้คือสายฟรีเล่นได้เลยแต่ก่อนผมก็ มาเล่นตกปลาอยู่นะครับเนี่ยมาเล่นเพลินๆตรงเนี้ยแต่ก่อนไม่มีรางวัลให้นะแต่ตอนนี้มันมีแล้วนะครับนี่แล้วก็ปล่อยมันไปเลยนะครับ มีลบห้าด้วยนะครับบวกห้า โอ้อันนี้ไม่ได้ครับอันนี้เสียฟรีเลย แต่มันดีตรงที่ว่าเราสามารถเล่น เล่นได้แบบเราไม่พอใจ point เราก็เล่นไปก่อนก็ได้นะเพื่อนๆอันนี้ผมขอออกแล้วกันนะครับก็ตรงนี้สายฟรีมาเล่นได้นะเพื่อนๆชิงเงินรางวัลนะครับแล้วก็เราได้ตัวเหรียญมาแล้วก็เอาไปซื้อพวกไก่ซื้อพวกอาหารก็ได้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของการซื้อพวกอาหารนะครับอันนี้คือมันกินข้าวโพดนะกับน้ำนะครับเอออันนี้ผมมีน้ำอยู่เดี๋ยวผมมาเก็บน้ำก่อนนะครับในการเก็บน้ำใช้ในเรื่องของตัว energy ด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ก่อนไม่ได้ใช้นะ อันนี้สามสิบหกนะครับสามสิบแปด สี่สิบนะครับเออก็เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ เอ้ยแป๊บนึงผมต้องไปลด ไปตัวนู้นด้วยเดี๋ยวซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบเลย ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับแล้วก็อาหารสามสิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ ร้อยอ่าร้อย เอาซื้อไปสองร้อยเลยนะครับอ่ะโอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาตรงในหน้าเทรดนะครับ อืมอันนี้คือหน้าเทรดนะเพื่อนๆก็ เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เราสามารถมาเปลี่ยนเป็นเหรียญ ซี บี เอ็กซ์ ได้นะครับแต่สมมุติถ้าเพื่อนๆแบบเอ้ยเราไม่ชอบเหรียญในตัวเนี้ยนะครับเห็นข่าวของ ที อาร์ เอ็กซ์ อยู่ใช่ไหมเพื่อนๆที่ตัวของ Binance จะ list ออกไปอ่ะเราก็มาแลกเป็น U เอ่อทำเป็น ยู เอส ดี ที หรือว่าซื้อเหรียญในตัวนี้มาเลยก็ได้นะครับนี่นะเราก็เข้ามาตัวเนี้ยนะครับนี่มาซื้อ ในตัวของ Bybit ก็มีนะครับ Bybit ก็มีตัวเหรียญนี้นะนี่ซื้อเหรียญแล้วก็โอนเข้ามาตัวนี้แบบโดยตรงได้เลยแต่ส่วนตัวของผมผมเอา ที อาร์ เอ็กซ์ เข้ามานะเพื่อนๆโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อตัวของอาหารก่อนนะครับ อ่าโอเคข้าวโพดนะครับสองร้อยไปเลย ก็ราคาต่ำสุดเลยครับ สิบเอ็ดโอเคนะแล้วก็น้ำ น้ำหนึ่งร้อยสามสิบ น้ำตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด นะครับ โอเคเราซื้อละอ่ะกลับไปเล่นเกมต่อ ก็ให้อาหารสัตว์แค่นี้ก็พอแล้วครับคือผมจะเลี้ยงสัตว์ให้ผม เออให้มันเต็มหนึ่งร้อยอ่ะเพื่อนๆประมาณสักเจ็ดสิบเนี่ยคือผมจะได้ผลผลิตแล้วไม่รู้ว่าจะไล่ได้หรือเปล่านะกลับมาเล่นอีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้ก็นี่โอเคเราครับเราเข้ามาละอ่ะเดี๋ยวเราให้อาหารก่อนนะครับ ไปให้อาหาร ให้อาหาร เดี๋ยวนี้ผมก็เออเข้ามาให้ให้ทุกวันแล้วนะผมเสียดายนะครับเออผมเสียดายที่แบบ ปล่อยมันทิ้งไว้อะไม่ได้มาดูแลนะครับแต่สมมติถ้าเล่นแบบจริงจังอะ โหป่านนี้ผมเอิร์นได้แล้วนะ แต่ผมลองเฉลี่ยนะครับสมมุติถ้าต่อวันเนี่ยที่มันจะได้มันน่าจะได้ประมาณสักห้าดอลน่ะนะครับเออห้าดอลถึงสิบดอลมีโอกาสได้อยู่นะเพราะว่าไอตัวของนมของผมนี่เยอะมากนะครับไข่ผมก็เยอะ ในการผลิตต่อวันนะครับมันก็จะ balance หักในเรื่องของตัวต้นทุนพอดี โอเคนะครับนี่ ก็ให้อาหารเรียบร้อยละ ก็เหลือสองอันเออไอตัวนี้ผมไม่มีนะครับน่าจะเป็นหมูมะหมูกับม้าผมไม่มี โอเคนะอ่ะอันนี้เราให้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็โอเคนะครับไม่ขึ้นตัวสีแดงละตัวสีเขียวตอนนี้หัวใจมันก็เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ สองจุดสี่ วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราขอผมเดี๋ยวผมขอรดน้ำก่อนนะครับ อ่ะรดน้ำรดน้ำอันนี้เอาไว้ผลิตอาหารให้กับมันนะครับ แล้วก็ไอตัว เอ่อเงินของผมน่าจะเหลืออยู่นะ เหลืออยู่เก้าสิบสี่นะครับ โอเค แต่ก่อนมันไม่ได้เดินนะแต่ก่อนมันแบบว่ากดแล้วมันไอ้นี่ให้เลยนะครับ อ่าลดไป ลดไปอันนี้ก็หนึ่งวันสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับเราก็เอามาเก็บนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเมล็ดมาใส่นะครับต้องไปซื้อเมล็ดก่อน ปึ๊บปึ๊บแล้วก็แอปเปิลผมจะเก็บได้วันพรุ่งนี้ครับผม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ เกมฟาร์ม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับในเรื่องของไอ้ตัวฟาร์มเนี่ยมันหมดแล้วเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติถ้าเรามีในเรื่องของตัวผลผลิต แอปเปิล เนี่ยเพื่อนๆเห็นป่ะผมมี แอปเปิล ยี่สิบเอ็ด ลูกเนี่ย ผมก็สามารถมาผลิตไอ้นี่ได้นะครับ อ่า มาผลิตอาหารได้นะ อย่างไอ้ตัวของ แอปเปิล เนี่ย ผมสามารถมาผลิตได้นะครับ ค่าใช้จ่ายในการผลิตคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ มันก็จะได้เป็นพวกอาหารนะ เออ อันนี้จะได้เป็นอาหารสัตว์นะครับ เออ อันนี้เราก็ได้ไหม ขึ้น นี่ครับ มันขึ้นบอกว่าเราต้องมีสิบนะครับ โอเค อ่ะ เพื่อนๆ ก็ตรงนี้ผมก็ทำการผลิตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะ อันนี้คือ เอ็น เอฟ ที ที่ผมมีอยู่นะครับ นี่มีไก่เห็นปะ มีไก่ เนี่ย คือตัวหนึ่งมันจะใช้ประมาณ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ บาทอะในการรีอะนะครับ <laughs> โอ้โห แล้วประเด็นคือถ้าผมรีหมดทุกตัวเพื่อนๆ ตายนะครับ สองพัน ดูดิ ดูราคานะครับ หนักอยู่นะ นะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับ เพราะตอนนี้คือราคาเหรียญมันขึ้น ไอตอนที่ผมเล่นตอนนั้นมันอยู่ที่ประมาณ มันร่วง มันร่วงลงไปอยู่เนี่ยนะครับ หนึ่งจุดสอง นะ แต่ช่วงนี้คือแบบมันขึ้นมานะครับ ขึ้น มีขึ้นแรงด้วยนะครับ ก็คือตัวเหรียญนี้คือเขาอาจจะไปซื้อพวกสัตว์พวกอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆ อ่ะ โอเคนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวผมพาเพื่อนมา เอ่อ เที่ยวในเรื่องของตัวตลาดนะ ก็ตลาดตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าเราอะสามารถมาซื้อพวก อ่า ไก่ได้นะครับ นี่ไก่เห็นปะ มันก็มีคนมาขายเห็นปะครับ สองตัว สามตัว สอง สาม สาม หนึ่งตัวเนี่ยนะครับ ราคาไก่ ก็ตรงเนี้ยไก่มันมีไม่เยอะนะเพื่อนๆ ถ้าเราดูออเดอร์จริงๆอะนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็นับดูเลยเนี่ย มีจะมีเยอะสุดก็สิบหกตัว นะครับ สิบหกตัวนี้คือสอง โอ้ สมมุติถ้าเราลากขึ้นไปนี่หนักเลยนะเนี่ย ใช่ไหม นะครับ ในเรื่องของระยะการคืนทุนเนี่ยผมบอกไม่ได้จริงๆนะครับ มันอาจจะเหมือนทำฟาร์มจริงๆเลยนะ เออ นะครับ เดี๋ยวมีคลิปอีกคลิปนึงเนี่ยผมจะมาบอกให้ฟังนะครับ ว่าระยะการคืนทุนมันประมาณไหน แต่ผมมองดูแล้วเออว่ะ มันก็น่า น่าซื้ออยู่นะ หมายถึงสมมติถ้าเรามองเป็นการเติมเกมนะเพื่อนๆเนาะ เออ เป็นเกมฟาร์มเกมนึงเนี่ย อย่างเนี้ย สามร้อยหกสิบ เนี่ย ไอตัวแพะเนี่ยนะครับ เนี่ยผมก็ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ เออ สมมุติถ้าแบบ เรามองว่า เอ้ย เราเติมเกมเนี่ยวันเดือนนึงเนี่ย เราจะแบบ เราจะซื้อสัตว์อะไรเข้าฟาร์มเราดีประมาณเนี้ยนะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะมีไก่เนี่ยแหละครับที่ถูกสุดเนาะ แล้วก็ไก่ตัวนี้นะ แล้วก็อื่นๆก็น่าจะแพง ไอตัวนี้ก็แพงครับ ไอตัวนี้เป็นแปลงสัตว์นะครับ หนึ่งคูณหนึ่ง แล้วก็แปลงสัตว์ เออ แปลงไอตัวนี้คือ สี่คูณสาม เนี่ย เพื่อนๆดูดิ มันมีแค่สองชิ้นเองอะนะครับ มีคนตั้งรับอยู่นะ มีคนตั้งรับอยู่ อ่า หนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย โห สมมุติถ้าคนมีนี้ขายก็ได้ <laughs> เนี่ยมี มีตั้งรับไว้สี่ เออ ไว้ห้าอัน ขายสองนะครับ แล้วก็หมู หมูก็เปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นเลยนะครับ หมูก็สองตัวเนี่ย ตัวละประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของตัวบ้านนะครับ อันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ อ๋อ อันนี้คือ Fish Meal นะครับ ก็คือไอ้ที่ผมไปผลิตเมื่อกี้แหละ อ่ะโอเคนะครับ ตลาดประมาณนี้เลย ก็หลักๆคือสมมุติถ้าเพื่อนๆไม่ใช่เป็นสายขายพวกไข่พวกอะไรอ่ะถ้าปลูกผักขายก็ได้นะนะครับ แล้วก็มาตั้งขายเนี่ยนะครับ นี่กำแพงมันคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เออ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า เนี่ยนะครับ ดูดิ มีตั้ง เก้าหมื่น นะครับ เห็นปะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เป็นฐาน เออ ตัวนี้ฐานน้อย แต่ตรงนี้เยอะ เพราะว่าในเรื่องของสัตว์อ่ะมันกินเยอะนะ สมมติถ้าใครที่มีฟาร์มใหญ่ๆ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นนะครับ ก็ลองเข้ามาศึกษาตัวเกมดูเนาะ คือเกมมันนานแล้วนะครับ ในเรื่องของการ earn หรือว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมลองไป ทำ research ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะได้ต่อวันประมาณเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นนะครับ นี่เราสามารถมาฝากในนี้ได้นะ โอ้โห เพื่อนๆดูดิ มูลค่าของผมแม่งเยอะชิบหาย <laughs> เออเนาะ ห้าพันหกร้อยสี่สิบหก ยู เอส ดี ที ให้ตายเถอะ เออ สมัยตอนรุ่งเรืองนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเราสามารถฝากได้นะครับ นี่เรา deposit ตรงนี้ได้นะ ก็เอากระเป๋าไปนะครับ ก็เหรียญตรงนี้ก็ใช้เป็นตัวของ Bybit ก็ได้ ตามนี้เลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ว่ากันไป บ๊ายบายจ้า